สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเตยเต้ยออนเซล เอาว่าสิทายดาราอยู่เพิ่นมาฮอด เปลี่ยนสูตร
พี่อาร์มสามต่อคลิปเหลือสองที่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออ วันนี้ใส่เสื้ออันนี้พอดีเลย
ถ้าไปไหนโลกไปเอา
ฮะ
ก็จะเอาลงอยู่ก็เขาเขาถ่ายไม่เสร็จมันจะให้เอาคลิปแล้ว ว่าแต่เขาบ่ลงคลิปเพิ่นหลายก็โมบัดนี้คลิปเจ้าของเว้ย
ไปพ่อเมียแบ่งปะ
อืม
เบาพืชมาแล้วพี่น้อง ดารากลับบ้านแล้วค่ะ ดาราท่านหนึ่งโอ้ย
สวัสดีครับ
ถ่ายอยู่ตั้งโดน เป็นไงบ้างคะคุณพ่อ
เหนื่อยมากเลย โอ้ยนั่งรถเนาะบ่แม่นนั่งเครื่อง
แชร์แล้วแชร์อีกคลิปคุณพ่ออุ้ยเป็นตามวนเนาะ
ครับ ม่วนลูกคนหลาย
โอ้ยพ่อเมื่อย
คนหลายหลาย
ไปใส่หลาเมื่อกี้
ซื้อบักหลายเลยเด้ ซื้อนี่แบบโอ้โห
ซื้อเยอะมากโอ้
ว่ามันซื้อไข่ออกครับแล้วซื้อตัวนี้แห้งหลายครับ
ผู้กำกับ
เขาดังเนาะเขาดังในด้าน ด้านภาพยนตร์น่ะ เขาเขาเฮ็ดสัปเหร่อมาแล้วมันดัง
แมน
เขาเฮ็ดหลายๆเรื่องมามันดัง บาดนี้สื่อ ที่ มันเออเรียกว่ามันเป็นคนละมุมกับอัน กับหมอลำเขาไหม
คนละศาสตร์คนละเรื่องเลย
แมนแมนแมนคนละเรียกว่าคนละกลุ่มเลยล่ะ สื่อเขาเยอะจริงๆยอมรับเลยสื่อเขาเยอะ
โอ้ยพลิกบกพลิกทั้งบทบาทพลิกทั้ง character
ครับ
เราแบบพ่อไปสัมพันธ์นี่บรรยากาศคือคนละ feel กับแบบความแบบตอนคายอ้อเลย
ครับแมนไข่อ่อนแต่ว่ามันคักเสียวเร็วนะ
อืม แมน รอรอค่ะ รอวันที่สิบสองนี้
ซื้อผ้าเช็ดตัวมา
เออ โอ
ก็เลยอ้ยากจะดูว่าโอ้พื้นใหญ่
ผืนใหญ่สั่ง สั่งออนไลน์บ่พ่อ
แมนครับ
ใหญ่อยู่ คุมโตได้ ลูกๆกะโอ้ยพ่อมาไปน้อมาไปน้อพากันถ่าเบิ่งคลิปเบิ่งหยังกัน
ว่า
แม่น ไอ้ยูเราแชร์โลกก็พากันไปแชร์ออกเบิ่ง
สาม
เป็นตาม่วนแตกแซวๆอืม
สามผืน ชั้นเนื้อดี
ผ้าเนื้อดีนะคะ ดูพี่น้อง
เนื้อดี
พี่นะ
ซื้อไว้ใส่
อืม พักผ่อนค่ะคุณพ่อ
หัวกระหอดเนี่ยหัวกระลงรถ
ปักเดี๋ยวหอดนี่ก็เฝ้าเห็นพ่อจอดรถปุ๊บเฝ้าถือกล้องมาหา
หูบอว่าหูบอว่า พอมาจากกรุงเทพแต่เมื่อคืนนี่แต่ว่าหัวกระหอด
จ้ะ
พอมาส่งพี่ยูอยู่มขอ
อ๋อพี่อยู่ไปเรียน
พี่ยูไปเรียนแต่ที่นี่อ่าตะหนึ่งกับตาก็ได้ไปฮับฮับแล้วขึ้นยะโสธร ไปเฮ็ดสัญญาอยู่อำเภอไทยเจริญ
อ๋อ ต่อ
บ้านนี้ก็ตาที่เขาเป็นสัญญา
ไปสัญเซ็นสัญญาพร้อม
บ้านคำเตยบ้านพอสมจิตบ่ท่อง
โอ
กับ้งานพอสมจิต
งานคุณพ่อสมจิตนะคะ
ครับงานไทยบ้านเพิ่น
วันที่เท่าไหร่คะคุณพ่อ
วันที่เจ็ดครับ เจ็ดตุลาคมจังหวัดนี้นะ
เจ็ดตุลา อุ้ยเปิดวงปุ๊บก็ได้
เมื่อออกพรรษา
เลย
แมน ไหลแล้วไฟก่อน
โอ้ไหลเรือไฟ
ไหลแล้วไฟนครพนมก่อน
แล้วก็ไปบ้านพ่อสมจิต
แมน แมนครับ
นี่แหละคิวงาน
โอ้ยตอนไหน
มีแต่หม่องยิ่งใหญ่
แมน
ไปแต่ละหม่อง
อันนี้ของใครนี่
ของไอ
โทรศัพท์เพื่อนก่อน
เก็บเก็บแม่พ่อเราเมื่อยเก็บของ
เดี๋ยวพ่ออาบน้ำก่อนนะ
โอเคค่ะขอบคุณคุณพ่อนะคะให้พ่อของแต่ไม้พ่อพักผ่อนเดินทางแบบมื้อนี้ไปหลายหม่องแห้ง
ร้อนมากเลย แมน
ดาราเป็นดาราสิล่ะพ่อ
มือนี่เด้
เดี๋ยวก็สิออกซื้ออีกหลายช่องอยู่
มือ
เดี๋ยวก็เดินสายอีก
โอเค
นี่นะคะบรรยากาศเดี๋ยวเราไปดูที่ครัวกันค่ะว่าน้องๆได้อะไรทานตอนเย็น
มืออื่น มืออื่นไปงานอีกเด้
ไปงานอีก ฟาดเราบ่ว่างเลยดินี่
สี่ประจรลบฮะ
เราบอกว่าเราบอกว่า
มือนี้เว้นไม่ยตาไปบ่
เออ
มืออื่นเว้นข่อยค่ะ
เลิศเออฉันสิว่าเห็นหน้าเธอแล้ว
เจ็ดโมงเช้าจนเช้าแลงเด้อเพราะว่ามื้ออื่นไปสองหม่องมื้ออื่น
เออไปเซ็นสัญญา
บ่ไปงานรับเชิญ
โอ
สองหม่อง้
สมกับเราเป็นดาราอีหลีอะ
แม่เหนื่อยลูกแม่เหนื่อย
เอาผู้ติดตามก็อย่าเหนื่อยตัวเนาะแอดมินเนาะเลขหกเลขา
แม่
แล้วสิมาเมื่อยบ่ได้ตัวเนาะ โอ้ เงียบเงียบ แม่ปล่อยมาไหนเนี่ย
ลุงแบง
ปล่อยปล่อยปลดเออปลดปลดแล้วก็หูดซิบแม่หูดซิบ ขอโทษนะคะขออนุญาตด้วยแม่
ลุงเล่นเด้
ฮ่าฮ่า ฮ่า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 ไปเที่ยวมาเหรอลูกสาว
เออ เออ
อืม
เฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่รันนี่นะคะ
อืม
เออ พาไปตลาด
พาอุ้มหมาซีอุ้มแมว
อย่าว่าเถอะ
ป้า เท่าไหร่นี่
ฮะ ร้อยเก้าสิบฉันมัน
อุ้ย
มันกินไม่กินหลายดอกเพราะว่ามีงบซ้ำนี่แต่ว่าแบบโดนๆเทื่อกิน
ขอเงินขอเงินอีพ่อกัน
เออบอกแล้วอั่นซื้อบักทุเรียนมาเลี้ยงลูกๆนะ
เมาเนาะไปเมาไปเมาเป็นร้อยกิโลมาแล้วก็มาขาย
เมาเนาะ โอ้มามาพูละพูกันยังดี บรรยากาศ ว่ากินนะ ขอบข้าวครัวทำอะไรอ่ะอันนี้ข้าวซื้อเหรอ หาตัง โอ้เราแค่นมเซนมื่อนี้ เอา ทางนั้นคือได้นั่งกินผู้เดียวบัดดิ หมู่นี้ ตายแล้ว นี่นะคะ บรรยากาศน้องๆก็เริ่มกินอิ่มกันเบิดแล้วแหละ น้องน้อยเว้ยน้องๆก็พากันกินอิ่มเบิดแล้วนะคะ ก็จะเหลือแค่พวกเรานะคะวันนี้ไปตลาดมากะได้สลัด หมูปิ้งนะคะ แล้วก็ทุเรียน พอดีอยากอยากแห้ง อยากกิน เงินก็บ่ค่อยมีดอก แต่ก็อยาก โดนๆกินเทื่อนึง เพราะช่วงนี้เราต้องลดน้ำหนักอยู่ แต่ว่ามันเหนื่อยนะคะ เราก็ต้องกินเพื่อแบบมีกำลังใจในการสู้ต่อไป เรื่องกินเป็นเรื่องสำคัญ <laughs> วันนี้เราก็จะซ้อมต่อนะคะ จนถึงเหมือนเดิมเวลาเดิม แต่ว่าตอนนี้เข้าก็คือเข้าทุ่มหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาพักรีแลกซ์วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ทีมครูอาแบกหยุดนะคะ ก็อยู่กับครูแก้วสองคาบนะคะก็ถือว่าแบบก็ได้มื้อนี้ก็แกะเพลงจบไปสองสามเพลงแล้วนะคะ ก็เลยแบบได้รีแลกซ์กันนิดนึงนะคะ เพราะได้มื้อนี้มันมีตลาดนัดคลองถมนะคะ ก็ได้พากันไปหาซื้อแนวอยากแนวกินนี่ล่ะค่ะพ่อพ่อแม่แม่มากิน พอดีกลับมาจากตลาดกับพ่ออีพ่อเราของแต่มาฮอด แล้วก็จอดรถปุ๊บก็ฟ้าวไปถ่ายเลาบัดนี้เราเลยเออขอไปอาบน้ำก่อนเราเมื่อยนะคะพอตอนนี้ช่วงนี้พ่อวีชีพจรลงเท้านะคะ ก็คือแบบ เราก็สิเดินทางดูจักหน่อย ทั้งสิโปรโมทหนังเรื่องใหม่เทยเทยไทบ้านนะคะหรือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีเซ็นสัญญอกสัญญาจั่งซี้เราก็ไปเซ็นสัญญาเองนะคะ ก็เดินทางไป วันนี้ก็มีงานรับเชิญอันนู้นอันนี้นะคะ ช่วงนี้ที่เราบอกว่าเราสิอยู่กับลูกๆอยู่เฝ้าลูกๆเราคือสิบ่ค่อยได้อยู่แล้วล่ะค่ะซุมื้อนี้งานเรารู้สึกว่าสิออกตลอดเลย เดินทางโปรโมทนะคะ พี่แบงค์ได้อะไรมากินอ่ะ
ด้านหน้า
ราดหน้าราดหน้ามีกรอบบอกอือหือกินไปแต่แซ่บแฮงนี่นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ทีมงานศิลปินภูไทค่ะเออเสียงหายไปแล้วค่ะเด้อ